จังหวัดขอนแก่นเขาว่ากันว่ามะนาวแพงได้อีกแพงแพงเขาบอกขายปลีกเนี่ยลูกละ8 บาทแล้วนะแล้วคาดว่าในเดือนเมษายนจะทะลุกระสอบละ 2,500 บาทค่ะ
โอ้โฮ
ไม่ใช่ที่ขอนแก่นอย่างเดียวหรอกดิฉันว่า
ค่ะ
ทั่วประเทศตอนนี้มะนาว แพง
อุ๊ย
3 ลูก 20
แพงเสียเสียงแหลมขนาดนี้
จริง คือมันแพงมากนะคุณเนี่ย3 ลูก 20อ่ะ
โอ้แพงอยู่
ค่ะ
คุณดูดินี่ทีมข่าวของเรานะคะลงพื้นที่สำรวจราคามะนาวสดที่ตลาดสดขอนแก่นนะคะอยู่ที่ถนนชีท่าขอนเขตเทศบาลนครขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นแล้วก็พบว่าเนี่ยมะนาวเนี่ยมีการปรับราคาจำหน่ายขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
เออ
คุณวงเดือนพรหมวิเชียรอายุ47 ปีเป็นแม่ค้าขายมะนาวนะคะ
ครับ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่ามะนาวสดเนี่ยราคาขึ้นไม่หยุด
เออ
ขึ้นไม่หยุดเลยทุกคน
อา
ล่าสุดมะนาวเบอร์3กระสอบละ
ละ
ละ
2,200 บาท
ป๊าติโถ
โอ้โฮ
มะนาวเบอร์4กระสอบละ 2,100 บาท
อุ๊ยยา
และมะนาวเบอร์5อยู่ที่กระสอบละ 2,000 บาท
โอ้โห
เออ
1กระสอบเนี่ยมีประมาณ300 ลูกอ่ะ 17 กิโลกรัมเขาว่าแบบนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะต้นเดือนนะ
ครับ
ยังอยู่ที่กระสอบละ 1,500 บาทอยู่เลยนี่ผ่านต้นเดือนมาไม่กี่วัน
เออ
ยังเรียกว่าไม่ถึงกลางเดือนเลย
โอ้โฮ
แล้วด้วยราคาที่สูงขึ้นเนี่ยทำให้ราคาขายปลีกเนี่ยแพงมากๆแพงสุดๆลูกละ 7-8 บาทอ่ะ3 ลูก 20อ่ะ
โอ้
7 บาทอ่ะลูกละ7 บาท8 บาท
เออมันแพงนะ
แล้ว แพงจริงมะนาวขวดอ่ะคั้นสดๆอ่ะขวด 1.5 ลิตรอ่ะคุณผู้ชม
อาๆๆ
ราคาอยู่ที่ขวดละ300ถึง350 บาทอ่ะ
แบบนี้ต้นทุนของแม่คงแม่ค้าที่เขาขายอาหารที่เกี่ยวกับมะนาวเนี่ยที่ต้องใช้มะนาวมันต้องขึ้นแน่ๆนะ
ขึ้นหมดเลยนะ
ลำบากเลย
ใช่ค่ะก็เขาคาดว่าแนวโน้มราคามะนาวจะยังคงแพงขึ้นพุ่งขึ้นอีกในเดือนเมษายนที่จะถึง
โอ้พุ่งไปอีก
ค่ะ
เนี่ยก็คาดว่าตอนนี้นะอย่างเบอร์3เนี่ย
อุ๊ย
2,200 แล้วใช่ไหมกระสอบ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งอ่ะ
อา
คาดว่าราคามะนาวจะทะลุกระสอบละ 2,500 บาทเลยค่ะคุณ
อัยยา
เตรียมใจ
แล้วมะนาวที่แพงขึ้นเนี่ยนะเพราะว่ามะนาวเนี่ยมันขาดตลาดหน้าแล้งผลผลิตมันออกมาน้อย
อะ อาช่วงหน้าแล้งเป็นอย่างงี้ทุกปี
เป็นทุกปีนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้มันแล้งไม่มีน้ำผลผลิตมันไม่เพียงพอต่อผู้บริโภคถึงแม้ว่าราคาจะแพงแค่ไหนแต่มะนาวก็คือมะนาวลูกค้ายังต้องมาซื้อ
ค่ะ
ลูกค้าพ่อค้าแม่ค้ายังต้องกินต้องใช้เหมือนเดิม
อา
ก็อาจจะซื้อในปริมาณที่มันลดลงใช้น้อยลงไหม
อ๋อ ให้น้อยลง
หรือว่าบางคนเนี่ยเขาว่ากันแบบนี้นะบางคนเขาหันมาใช้มะนาวขวดไปผสมกับมะนาวแท้
โอ
ก็ยังได้ความ
้
เพื่อลดต้นทุน
เปรี้ยวแล้ว กลิ่นบ้างเจือจางไป
ใช่เพื่อให้ผ่านช่วงที่ราคามะนาวแพงหรือว่าสูงไปก่อน
โอ้
ก็เอาจริงๆนะเห็นใจผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าเพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นราคาสินค้า
เอางี้
แต่วัตถุดิบของเขาต้นทุนของเขาราคาขึ้น
แต่เอายังไงดีอะคนติดเปรี้ยวอะให้งดเปรี้ยวไปกินน้ำส้มสายชู
เฮ้ยมันไม่เหมือนกันมะนาวก็คือมะนาวอ่ะหลายๆคนอ่ะเคยคิดกันแล้วว่าเราจะใช้อะไรแทนมะนาว
เออใช่ไหม
มันไม่ได้อ่ะคุณ
แต่ละอย่างมัน
มะขาม
มันไม่ได้มะขามมันจะมีรสของเขาก็คือที่ใส่มะขามเปียกอ่ะมันก็จะเปรี้ยวๆแล้วมันจะมีอมหวานแปร่ม
ก็เปรี้ยวมีเอกลักษณ์ ค่ะ เออ
มะม่วง
ๆมะม่วงมันก็เปรี้ยวเลยไงเปรี้ยวเลยแต่มันไม่ได้มีน้ำไม่ได้มีกลิ่นที่เหมือนมะนาว
อ่ะ
มะยม
ตะลิงปิงอ่ะ
เฮ้ย มะนาวก็คือมะนาว
เออนะเอาแต่ละอย่างมันแทนกันไม่ได้จริงๆก็ปรับตัวแต่อีกอย่างถ้าใครปลูกได้
เออ
ลองปลูกดูดิฉัน
มะเขือ